เลย
เด้
อุ้ย
เด้นี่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  กองละ
นับ
นี่บ่ห้อย
บ่นี่รูมันสิเป็นรูมุด รอยมุดนี่ คือรูนี่เห็นบ่ สิมีรู
เดี๋ยว
เย้
อ้าว ไสล่ะน้อตัวมันน้อ นี่เห็นบ่มันกองกันอยู่
อืม
นี่นี่ เห็นบ่มันกองกันเอเหล่อยู่ คันขี้ใหม่ใหม่นี่มันจะหลายนี่
<laughs> กองกันอยู่หั่น อุ้ยคันเอาไว้ดึกกว่านี้ก็สิมาอีก
คันขี้ใหม่คันขี้ อั่น คันกุดจี่หลายมันสิกองกันเอเหล่อยู่กำเอาบัดนี้ หลาย ปีนั้นได้เต็ม
หนึ่งตัว สอง สาม สี่
ขี้ควายแฮ่งสิหลาย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ด
สอง อีกตัวหนึ่ง
สิบสอง โหลหนึ่งพอดี
บ้ามัน
หนึ่งโหล
มันต้องมีหลายกว่านี้
หนึ่งโหลกองนี่ได้หนึ่งโหล
มันบ่ลง มันทันได้ลงที่ตาราง
เราหมางมันไว้โพด
อืม
ประกอบไว้คือเก่าบ่ได้บ่ประกอบขี้ไว้คือเก่าให้มันเป็นกองคือเก่า
<laughs> แล้วแต่เธอนะ
<laughs> ประกอบไว้ล่อมันอีก ปั้นให้มันเป็นกองไว้ก่อน
เอาไปทาร้าน คนเล่นขี้ ปะ
เฮ็ดให้มันคือคือ อือ
ค่ะค่ะ
โอ้ โอ้ คักแท้ กองนี้คักแท้
ขี้ใหม่
จิ กุดจี่หม่ม กุดจี่หม่มมันสิมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ หือ ได้พอสิบบ่กองนี่ เกือบ
บ่พอ
มันหก หกเจ็ดตัว
แต่ว่าคันคือสมัยแต่กี้นั้น กองน้อยน้อยส่ำนี้ เอาเป็นร้อยก็ได้
ตรงนี้นะ
นี่
โอ้ย
ลูกมันนะ
ตัวน้อยก็มี มันบ่แม่นลูกมัน มันเป็นคนละแบบ
ตัวน้อย
คนละพันธุ์
แบบน้อยแบบใหญ่อยู่
แม่น โอ้ย
เอาตัวนั้นแมนอยู่บ่นั่นนั่นนั่นเห็นอยู่บ่นี่ อยู่มือพี่
แม่น เอามือออก อืม นะครับ กันหมด อืม นี่มันขี้งัวเนาะ คันขี้ควายมันสิ กองใหญ่กว่านี้ มันก็สิมาหลายกว่านี้ อืม กุดจี่ทางบ้านเราเอิ้นกุดจี่หม่อม
กุดจี่หมุม
จี่หม่อมตัวใหญ่ คันใหญ่กว่านี้ก็เป็นเบ้า
เบ้า
เบ้ากับกุดจี่ขี้
ว่ามีหลายตัว
ตับบ่ สมัยแต่กี้แฮ่งหลายกว่านี้ แมงกุดจี่นี่ ปีนออกนี่ อือ กุดจี่ไฟนี่ กินได้
อืม
กุดจี่ไฟ
ลางคนก็เอาไปขังไว้ ลางคนก็บ่ขัง เอาไปคั่วกินโลด
จั่งหอม
มันจั่งหอม มันจั่งขม มันสิขมขม
หอมคือเพลี้ย มีบ่น้อ
อื้อ
ปากออกไวโพด
ตัวเดียว
หือ เขาหาไวโพด
ตัวเดียว
บ่
เราต้องรอมันดึกดึก
นี่นะต้องสามทุ่ม สี่ทุ่ม
หือ ไม่ กุดจี่มันน้อยนำแหล้ว มันอึด นี่กุดจี่ไฟ
อืมจีไฟอะเป็นบ่
เฉาก๊วย เห็นแล้วกุดจี่ไฟ
สองตัว
นี่ตัวนะ เด้
มื้อหน้าไว้ดึกดึกกว่านี้
มันทันได้หมดบ่
เสียคนหลาย
ร้อยกว่า
เสียมันเสียคนหลาย
ร้อยกว่าตัว เออเออหมุน
เอาหยังไปวัดไว้แม่นอยู่ ภาพนี้สัก
อืม นี่แหล้วกุดจี่ ตัวนี้มีเขาพร้อม
มันนั้นสภาพว่าตาเนาะ
หลายมันทับกันซื่อซื่อ ได้แล้วแนวกินเช้า กุดจี่กุดจี่
โอ้โห